ของสำนักงานประกันสังคม จังหวัดพิษณุโลกก็มีการจัดโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมในปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ที่ห้องประชุมอุทัยธานีชั้น 5 โรงแรมท็อปแลนด์พลาซ่าสำนักงานประกันสังคมนะคะได้มีการจัดโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี 2565 ในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมการประชุมเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในแนวปฏิบัติ หลักการการประกันสังคม การพัฒนาการประสานงานระหว่างสำนักงานประกันสังคม กับสถานประกอบการ สถานพยาบาล แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกตามแนวพระราชดำริ การรับรู้การดำเนินชีวิตตามหลักขออภัยค่ะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ให้พี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตลอดจนเป็นการสร้างความรู้แนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดการประชุมครั้งนี้เองก็แบ่งออกเป็น 4 รุ่นด้วยกัน รุ่นละ 1 วันนะคะ เริ่มต้นระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้เข้าร่วมการประชุมก็ประกอบไปด้วยนายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง รุ่นหนึ่งเนี่ยมี 40 คน รวมทั้งสิ้น 160 คนด้วยกันค่ะ
ซึ่งภารกิจหลักนะครับในการให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนที่ประสบอันตราย หรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต ทั้งเนื่องจากการทำงาน หรือว่ารวมถึงกรณีคลอดบุตรนะครับสงเคราะห์บุตรชราภาพว่างงาน ปัจจุบันพิษณุโลกเองเนี่ยมีสถานประกอบการในความรับผิดชอบอยู่จำนวน 3,576 แห่ง มีผู้ประกันตนกว่า 144,284 คน แบ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับจำนวน 62,602 คนด้วยกัน ในมาตรา 39 ก็มี 14,664 คน มาตรา 40 จำนวน 67,018 คน รวมผู้ประกันตนทั้งหมดเนี่ย 144,284 คน ซึ่งภารกิจหลักต่างๆเนี่ยก็คือการให้ความรู้แก่นายจ้างสถานประกอบการนะครับ เกี่ยวกับผู้ประกันตน แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดคุยกับทางด้านของประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกก็คือเรื่องของหลัก UCEP
ค่ะ
การรักษาฉุกเฉินของโควิด -19 ในกรณีของผู้ประกันตนเกิดเจ็บป่วยโควิด -19 ประเด็นนี้ผมสัมภาษณ์มาฟังเสียงคุณสุขสันต์เจริญทวีโชคครับ
ค่ะ
เรามี 3 กองทุนเนี่ยในการดูแลเรื่องเจ็บป่วยโควิดอยู่นะครับแต่ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาเป็นต้นไปที่ว่าจะมีการ แยกการให้บริการนั่นหมายความว่าจากเดิมเนี่ยก็คือว่าเรามีศูนย์รวมอยู่นะครับมี <coughs> UCEP ในเรื่องของการ รักษาพยาบาลเรื่องโควิด แต่เมื่อหลังจากวันที่ 1 มีนาเป็นต้นไปเนี่ยจุดตรงนี้นะฮะก็คือจะถูกแยกนะครับก็คือโดยปกติที่เราผ่านมาเนี่ยก็คือศูนย์รวมอยู่ที่นี่นะครับแต่เวลาเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเขาจะแยกไปว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไปที่สปสช.
ถ้าเป็นของประกันสังคมก็ไปที่ประกันสังคม ถ้าเป็นของข้าราชการก็ไปที่กรมบัญชีกลางนะครับดังนั้นวันที่ 1 มีนาเป็นต้นไปก็คือนั่นเป็นเรื่องของการบริหารของทางหน่วยงานเองนะครับดังนั้นประชาชนเนี่ยทุกหมู่เหล่าก็คือยังได้รับการบริการเหมือนเดิมนะฮะสิทธิรักษาพยาบาลยังฟรีเหมือนเดิมนะฮะรักษาจนกว่าจะหายนะครับดังนั้นก็ให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยสบายใจได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นป่วยเป็นโควิดที่ไหนนะฮะก็คือเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ทุกแห่งเหมือนเดิมนะฮะโดยที่โรงพยาบาลที่ทำการรักษาเนี่ยเขาจะไปเรียกเก็บเงินกับหน่วยงานต้นสังกัดที่ดูแลคุ้มครองเขาอยู่ครับ
นี่คือข้อมูลล่าสุดณเวลาประมาณ 9:30 น.ผมไปพูดคุยกับท่านประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกแต่เมื่อเวลาช่วงประมาณ
ค่ะ
13 นาฬิกาวันนี้ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มาออกมาว่า
ค่ะ
ทุกอย่างขอให้ชะลอไปก่อนในเรื่องของสิทธิ์ UCEP เนี่ยให้คงเดิมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมการรักษาฉุกเฉินยังคงมีอยู่จนกว่าพี่น้องประชาชนจะทำความเข้าใจของ
อืม
การรักษาตามสิทธิ์ของท่านเองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสิทธิ์เบิกตรงหรือว่าจะเป็นเรื่องของประกันสังคมสิทธิ์เบิกสิทธิ์สปสช.
ค่ะ
เรื่องของการรักษาในโรงพยาบาลที่ท่านเลือกไว้จนกว่าจะเข้าใจตอนนี้ยังคงอยู่นะครับเรื่องของสิทธิ์การรักษาฉุกเฉิน
ค่ะ
UCEP ครับ